สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆนะครับ สวัสดียามกลางวันนะครับ กลางวันวันนี้นะครับ มาอยู่กับพระปิดตายอดมหาอุดนะ วันนี้เข้าอีก 8 รายการพี่ เข้าอีก 8 รายการนะครับ นะฮะ วันนี้เข้า 8 รายการนะ รีบจับจองนะพี่นะ นะ องค์ละ 300 บาทนะพี่นะ ผมเชื่อได้เลยว่านะครับนะ เปิดแบ่งปันพี่ๆนะครับ ในราคาแบ่งปันที่สุดนะพี่นะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ นะฮะ มามีนะฮะ มา 8 องค์นะ วันนี้มา 8 องค์นะครับนะ หายากมากพี่ๆนะครับ นะครับ ใครสนใจแจ้งมาได้เลยนะครับนะ ใครสนใจแจ้งมาได้เลยนะครับ องค์ละ 300 บาทเท่านั้นนะครับ องค์ละ 300 บาทนะฮะ ถูกใจองค์ไหนนะครับนะ ปิดกันเข้ามาได้นะครับนะ ของปู่มหาศิลาพุทธาภิเษกครับ กับยอดมหาอุดนะครับนะ ของปู่ศิลาเมตตาอธิษฐานจิตนะครับนะ นี่ฮะ นี่เลย รุ่นนี้เลยนะครับ รุ่นนี้เลย นี่ รุ่นนี้เลยนะครับนะ แต่เรามีแค่รายการเนื้อผงธูปนะ เรามีแค่รายการเนื้อผงธูปนะ รีบจับจองพี่นะครับ รีบจับจองเลย ใครไวใครได้นะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับ วันนี้เข้ามาเพียงแค่ 8 องค์สุดท้ายเท่านั้นนะครับ วันนี้เข้ามาเพียงแค่ 8 องค์สุดท้ายเท่านั้นนะครับ พร้อมจัดส่งฟรีครับ มีเก็บเงินปลายทางครับนะ เอาสำหรับวันนี้ครับนะ ก็นะครับนะ ก่อนท้ายคลิปนี้ฮะ ขอมานำเสนออีกนิดหนึ่งนะครับ ท้ายคลิปนี้ขอนำเสนอนะครับ อัปเดตนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ ตะกรุดนะครับนะ แล้วก็ตะกรุดนะครับ ตะกรุดหนุมานนะ ตะกรุดหนุมานนะครับนะ นี่ ตะกรุดหนุมานโชคเหนือเมฆนะ ตอนนี้มีอยู่ 3 นะครับ มีอยู่ 3 นะครับ รุ่นละ 350 บาทนะครับ นะครับนะ แล้วก็นะครับ แล้วก็มีเป็นลูกอมนะครับ วันนี้ผมได้ลูกอมนะครับนะ เป็นสีเงินนะครับ มาอีกหนึ่งองค์พี่นะครับนะ เลขค้นเบอร์ 930 นะ ลูกอมสีเงินนะครับ แบ่งปันที่ 250 พี่นะครับ แบ่งปันที่ 250 บาท พร้อมจะส่งให้นะครับ นี่ฮะ แบ่งปันพร้อม 250 พร้อมจะส่งให้ครับ นี่ฮะ ลูกอมสีเงินนะพี่นะ นี่ฮะ รุ่นเดียวพี่ รุ่นเดียวสีทองนี่ครับนะ นี่ฮะ ก็นะครับ วันนี้ก็มีแบ่ง แล้วก็หนุมานนะฮะ แล้วก็หนุมานนะพี่นะ หนุมาน หนุมาน เหรียญแจกทหาร โชคเหนือเมฆนะฮะ เหรียญแจกทหารนะครับ มี 3 องค์นะฮะ วันนี้เข้า 3 องค์สุดท้ายนะฮะ องค์ละ 280 บาทนะฮะ องค์ละ 280 บาทนะครับ คู่ละ 500 นะครับ นะ เหลือ 3 องค์สุดท้ายนะพี่นะ เหลือ 3 องค์สุดท้ายนะพี่นะ ใครไวใครได้พี่นะ รีบจัดนะ รีบจัดกันเข้ามาได้เลยนะครับนะ นะฮะ แล้วก็นะ เดี๋ยวผมขอนี่ให้ดูยอดเศรษฐมหาอุดนี่ สวยพี่นะครับ สวยนะ นี่ฮะ สวยทุกองค์ครับ สวยองค์ซีลเดิมเลยครับนะ รับประกันการันตีนะ แท้เลย นี่ฮะ อยู่ซีลเดิมทุกองค์นะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ ซีลเดิมทุกองค์นะครับนะ นี่ฮะ ให้ดูนะฮะให้ดูครบทุกองค์เลยนะครับซีลเดิมทุกองค์เลยนะครับ นี่ฮะ ปิดตายอดมหาอุดนะครับกำลังเป็นที่นิยมเหมือนกันนะ งานเพียวๆนะครับนะ ใครสายคลาสสิกนะครับนะ พิมพ์กำลังสวยครับกำลังสวยเลยนะครับนะมีมาแค่8องค์สุดท้ายนะครับ นะฮะวันนี้มีมาแค่8องค์นะครับนะหายากพี่นะราคาขยับนะน้องต้องไปต่อได้นิดนึงพี่นะก็ถ้าแพงก็นะฮะก็จะไม่ได้เอามาพี่นะถ้าแพงก็อาจจะไม่ได้เอามานะครับก็หลายๆนะครับนะก็วันนี้ก็มีแบ่งปันพี่ๆนะครับ ถ้าชอบถูกใจนะครับนะสามารถติดต่อได้เลยนะครับที่ ID Line และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับนะที่แจ้งไว้ที่ขึ้นไว้นะครับสามารถนะโทรมาได้ทั้ง แจ้งมาทางไลน์ได้หรือ ID ก็ได้พี่นะครับนะ นี่ฮะรุ่นนี้ สวยครับนี่ ฮะสวยจริง นี่ฮะ สวยงามนะครับสวยงามนะครับนะ กับยอดมหาอุดนี่ฮะพระปิดตานะครับนะสำหรับนี้กับวันนี้ครับก็เบาๆพี่นะครับนะชอบถูกใจรายการไหนนะครับก็แจ้งกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามาติดตามน้องยังไงก็ฝากกดติดตามนะฮะ กระดิ่งใต้โพสต์นะครับและคำว่าติดตามหรือคำว่า Subscribe นะครับยังไงก็ฝากกดกันด้วยนะครับนะเพื่อได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครพี่นะครับหรือผมตอบช้าครับสามารถโทรเข้ามาได้เลยนะครับหรือโทรมาแล้วไม่ติดนะครับเดี๋ยวน้องโทรกลับให้นะครับนะ สำหรับนี้นะก็กราบขอบพระคุณอีกครั้งนะครับนะขอบพระคุณมากครับ